ภูมิใจเสนอ สารคดี ควาย
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
It's broken breaking down. It's the one what what.
นั่นไงฝูงควาย คุณหันหน้าไปซิมันเยอะมากเลยนะ
ในรถฝูงควายอ่ะแค่บอกว่าลุ่มน้ำนี้มีฝูงควายมากมายนักหนา
ไม่ทางนู้นเยอะกว่า
ไม่ผมเป็นอยู่ทางนี้เนี่ย
แต่ผมว่าไปทางนี้ดีกว่านะ ผมเห็นพญาควายด้วย
เงอ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเหล่าใหญ่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ผมมากับเพื่อน เพื่อนเยอะมาก นั่นดูควายสิคุณ มันมหัศจรรย์มาก ไปดูกันเลย อืมคุณดูควายนั่นคือควายปักนะฮะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของควายกระบือ นั่นคือควายปักชอบเล่นในน้ำ
เฮ้ยเงยเฮ้ยทำไรวะเฮ้ยไม่รู้แล้ว กินยาดีกว่า
อืม
เฮ้ยบ่อบ่อแถวนี้เนี่ยแถวสวนสยามเลยเนี่ยสวนสยามไม่มีนะเนี่ยอืม ดีจริงๆอืม
นี่ช่างกล้องภาษาเลยถ่ายแต่ขาคุณเนี่ยกินหญ้าอยู่
เด็กหลบไปทางนี้ขาใหญ่มาแล้ว หลีกทางสิน้องรุ่นใหญ่จะแช่น้ำ <laughs>
ฮะวันนี้นะฮะเรามาอยู่ที่อะไรครับคุณอั้นครับเรามาอยู่ที่
ครับข้างแม่น้ำชีนะครับ
ข้างแม่น้ำชีนะฮะครับครับชีอยู่นู่นครับแม่น้ำชีนะฮะชีที่หมายถึงนี่ไม่ใช่ผู้หญิงที่ใส่ชุดสีขาวนะฮะนั่นคือแม่ชี
ไม่ชีคือผู้หญิงภาษาอังกฤษชี
ชี ชี ชีชีไม่ใช่ชีนะฮะอย่ามั่วไปนะฮะวันเรามาทำอะไรที่แม่น้ำชีครับ มานั้นฮะเรามาทำอะไรที่แม่น้ำชีฮะวันนี้
ทำมาเลี้ยงควายครับ
เลี้ยง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ควายหลังเดียว
เรามาถ่ายควายนะครับพฤติกรรมของควายครับ
ครับพฤติกรรมของควายเป็นยังไงฮะ
นี่ครับผม
ควาย
เราจะมีเชือกคล้องคอด้วยนะครับสำหรับควายตัวนี้
นี่คือผู้เลี้ยงดูควายครับควายตัวนี้เป็นควายที่
นี่คือนิกกี้ซาบตาลีบันนะฮะนิกกี้ตาลีบันนะฮะ เราจะไปกันเลยไหมครับ
ไปก็ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
โอ้โหไงเนี่ยแม่สาวน้อยผมเจอเธอแล้วอ่ะผมต้องปฏิบัติกับเธอด้วยความยำเกรงนะนะอืมผมต้องเดินเข้าไปซะแล้ว ผมค่อยๆย่องเข้าไปหาเธอแต่ว่า วัวมันชนวัวมันชนวัวมันชนควิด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 
โอ้ไม่ไหวฮะโอ้ผมเจอแบบนี้ไม่ไหว วันประชาชนช่วยเห็นใจผมด้วยนะครับเจอควายแบบนี้สังคมแบบนี้ผมก็รับไม่ได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ <laughs> วันนี้จะพาไปดูควายกันนะครับ ควายในโลกนี้มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านตัว ประมาณร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะฮะ อยู่ในแถบเอเชียของเรานั่นเอง จึงได้ชื่อว่าสัตว์เอเชีย
คุณเอกราชครับ ควายนะครับ ตัวไอ้เขายาวๆนะครับเขาเรียกว่าควายอะไรนะครับ
อันนั้นก็เรียก
คือควายทุย
ถูกควายถุยไม่ใช่นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ในหลายประเทศในทวีปอื่นๆนะครับ เช่นสหรัฐอเมริกา บราซิล รัสเซีย อิตาลี ญี่ปุ่นก็ยังมีการเลี้ยงควายอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ควายนะฮะเป็นสัตว์ขนาดใหญ่มากที่มีความผูกพันมาตั้งกับมนุษย์ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะครับ จากหลักฐานนะฮะภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์ของมนุษย์นะฮะ ปรากฏภาพควายอยู่ตามถ้ำต่างๆนะฮะแสดงให้เห็นถึงว่าควายนี่มีความสำคัญตั้งแต่ชีวิตตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์แล้วนะครับ ประเทศไทยนี้ก็มีควายมีบทบาทสำคัญนะฮะเราอาจจะเห็นควายกันได้ในหนังเรื่องอะไรนะฮะ
อ๋อหนังเรื่องเอ่อควายขวิดคนคนขวิดควายนะครับ
ไม่ใช่ฮะบางละจันฮะบางระจันใช่ครับบางละจันครับ
บางระจันอ๋อบางระจัน
คนไทยนะครับเราใช้แรงงานจากควายมาตั้งแต่ยุคสร้างอาณาจักรนะครับเพราะพื้นที่ที่ใช้ในการตั้งอาณาจักรนั้นอยู่ในเขตราบลุ่มนะครับอาชีพที่เหมาะสมคืออาชีพการเกษตรนะครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาและรัตนโกสินทร์นะครับ พันธุ์ควายในโลกนี้มีสองชนิดนะครับคือควายป่าควายบ้านนะครับซึ่งแบ่งออกควายออกเป็นได้อีกสองประเภทนะครับนั่นก็คือควายปักนะครับหรือต่างประเทศในแถบเอเชียได้แก่ ไทยฟิลิปปินส์มาเลเซียและสิงคโปร์นะครับ ใช้สำหรับทำงานในท้องนาเพื่อปลูกข้าวและลากเข็นนั่นเองนะครับ
นี่เราจะไปดูควายกันนะฮะ ตอนนี้ผมได้ช่วยกับเพื่อนเดินทางไปยังกำลังจะไปดูควายกันนะครับ คุณเห็นควายตรงนู้นไหมครับ คุณเอกราชครับ
ไม่ครับผมเห็นแต่หมาหมาอยู่ตรงนั้นนะครับอ๋อตัวเล็ก
เฮ้ย พักแป๊บเหนื่อยว่ะเออ
Just that kind of a mood. Holding hands, love's pantomime, shooting glances time to time. Champagne bubbles, Cupid's brew, to usher in the rising moon. Oh, my heart
ป้าครับป้าครับ ลุงก็ได้ช่วยบอกผมหน่อย ควายปักและควายน้ำเป็นยังไงอ่ะ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยครับ
ควายปักนะครับ จะมีความแข็งแรงนะครับมีกีบเท้าใหญ่นะครับเคลื่อนไหวและเจริญเติบโตช้าไม่ค่อยทนความร้อนจะแสดงอาการทุรนทุรายเมื่อไม่ได้ลงน้ำเป็นเวลานานนะครับ
แล้วทำไมมันยังเล่นแดดอยู่เลยอะครับ
ก็ชอบแช่ในโคลนตมเพื่อป้องกันแสงแดดและแมลงรบกวนไงครับ
อ๋อ เดี๋ยวมันก็ไปแช่ใช่ไปครับ
ใช่ครับใช่แล้วนะครับ
Bells will say I do
อ่าแล้วแล้วเมื่อกี้หนูถามอะไรนะควายน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ ควายน้ำครับ ควายน้
เอ๊ะมอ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 
เออนะฮะควายน้ำนะครับพบในอินเดียนะครับปากีสถานอียิปต์นะฮะและยุโรปตอนใต้นะครับส่วนใหญ่เป็นควายนมมากกว่านะครับชอบเล่นน้ำสะอาดไม่ชอบลงน้ำโคลนนะฮะควายแม่ควายแม่นี้เพิ่งเข้ามาสู่ประเทศไทยเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้านะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับและส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงอยู่ในสวนราชการนะครับ ควายยังไม่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของคนไทยมากนักนั่นเองครับ
ำป้าครับ เราจะเราจะดูได้ไงล่ะครับ ว่าควายตัวไหนเป็นตัวผู้เป็นตัวเมียครับ มีวิธีดูไหมครับ
โอ้หลานเอ้ยมันจะดูยากอะไรล่ะลูก ลูกก็ดูสินะนะเห็นไหมน่ะ มันอ้าปากอยู่นะมีเขามันนะยาวๆน่ะเขาเรียกว่าตัวผู้เห็นไหมน่ะ อืม ถ้ามันเขามันตั้งดูมันโดเดหมดเลยน่ะน่ะน่ะตัวผู้ทั้งนั้นเลยตัวผู้หมดเลย
อ๋อแล้วตัวเมียล่ะครับ ที่นี่มีตัวเมียบ้างไหมครับ
ตัวผู้
ผมอยากเห็นตัวเมียป้า
อ๋อตัว
ผมอยากเห็นตัวเมีย
ตัวเมียเหรออืมขอป้าหาก่อนนะ สงสัยจะอยู่แถวนี้แหละ อืม เออนั่นนะนั่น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 ดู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 เห็นไหม อยู่ข้างๆเขาตัวสูงๆน่ะ นั่นแหละตัวเมีย เขามันจะกุดกุดกู้กู้โอ้ย มันสั้นไม่ค่อยได้เรื่องเลย
โอ้ป้านี่เก่งจังเลยครับ ผมรักป้า
Dancing till the crack of dawn, making love on the front lawn. Venus beams a loving nod. In fields of gold shall we both trod around the world, just me and you. I'm in just that a kind of a mood. Holding hands, love's pantomime, shooting glances, time to time. Champagne bubbles, Cupid's brew, to usher in the rising moon. Oh, my heart whistles.
จากการที่เราสังเกตลักษณะของควายนะครับ ควายจะแบ่งออกมาได้เป็นประมาณ ห้า ลักษณะนะครับ คือขนาดนะครับ ควายที่โตเต็มวัยจะมีอายุระหว่าง ห้าถึงแปด ปีครับ น้ำหนักเต็มวัยเฉลี่ย ห้าร้อยยี่สิบถึงห้าร้อยหกสิบ กิโลกรัมนะครับ ตัวเมียจะมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ สามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะครับ สอง รูปร่างหน้าตานะครับ ควายส่วนใหญ่จะมีรูปร่างอ้วนเตี้ยพ่วงพีนะครับ ส่วนลำตัวจะสั้นท้องจะกลมนะครับ และสามนะครับ สีจะมีควายจะมีอยู่สองสีนะครับ คือมีมีควายสีดำและมีขนควายสีขาวนะครับ โดยทั่วไปควายจะมีขนสีดำส่วนควายขนสีขาวหรือที่เรียกว่าควายเผือก ไม่ค่อยมีหน้าหน้าที่เป็นสินค้านะครับ หรืออาหารเพราะชาวนาไม่นิยมซื้อขายกันนะครับ
อ่า สี่นะครับ เขาของควาย โดยทั่วไปหรือส่วนใหญ่มีเขายาวกลางออกสองข้างศีรษะนะครับ มันจะอยู่อยู่ปลายเขา โค้งเข้าหากัน ลักษณะเขาควายส่วนล่างเป็นสี่เหลี่ยม รูปมุมมนผิวขรุขระเป็นป้องเหมือนข้าวหลาม ส่วนบนกลมเรียวปลายแหลมผิวลื่น ควายบางตัวมีเขาผิดปกตินะครับ หรือคือเขาสั้นทู่และเขาลูกห้อยลงข้างศีรษะขนาดเขาควายโดยปกติยาว หกสิบ ครับผมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรด้วยกัน
โอ้ร้อยยี่สิบเซนเลยล่ะครับ
ครับ ประมาณนั้น ข้อห้านะครับ ฟันครับ ควายมีฟันล่างตั้งยี่สิบซี่แล้วลูกรู้หรือเปล่า คนเรามีตั้งกี่ซี่ลูกรู้ไหม
สามสิบหกซี่ครับ
อืม สามสิบหก เออ เรียนเล่มไหนมาล่ะครับ
สามสี่สองครับ
อ๋อ เก่งมากเลย
เย้
มีรางวัล ส่วนฟันบนมีเฉพาะกราม สิบสอง ซี่ ไม่มีฟันหน้าด้วยครับ ด้วยเหตุนี้ชาวนาจึงเรียกว่าควายไม่มีฟันบน เพราะมันมีแต่ฟันล่าง
Never thought this moment you would catch my eye. I didn't think you'd be my type. Is this right? Maybe. But you got, got, you got to me. I never heard the whisper of your inviting voice. Still I didn't have a choice.